มาพบกับแพตตี้เพชรยนต์เช่นเคยนะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาหนึ่งค่ะ อ่าอยู่บนถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มีรถราคา เบาๆมานำเสนอนะคะ เป็นเจ้าตัว Misubishi mirage นะคะ หนึ่งจุดสอง นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ก็ราคาเราตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเองนะคะ ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้ สวยขนาดไหน เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ไปดูในส่วนด้านหน้ากันนะคะอ่าให้ดูส่วนของตาไฟก่อนนะคะ ตัวนี้จะได้ตาไฟอ่าเป็น multi-reflector นะคะ ส่วน นี้ขอบของเขานะคะ จะได้เป็นตัวขอบโครเมียมนะคะอ่าใส่ให้สวยเลยนะคะ ในส่วนของยางนะคะ เรามาดูในส่วนของยางกันค่ะ ส่วนยางนะคะก็จะได้เป็นขอบ สิบห้า นะคะ เจ้าของเดิมเขาใส่แม็กมาให้แล้วนะคะ สวยๆเลยค่ะ รถพร้อมใช้งานเลยนะคะอ่าแนะนำนะคะสำหรับคนที่มองหารถใช้งานนะคะ รถเก๋งผ่อนสบายๆนะคะอ่าแนะนำเลยค่ะ คันนี้เลยค่ะ Misubishi mirage นะคะ ค่ะ ก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นตัวสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ฟิล์ม ติดตั้งให้แล้วนะคะ รอบคันนะคะ พร้อมใช้งานตัวนี้ก็จะได้กัน กันสาดด้วยนะคะ สวยๆเลยค่ะ รถพร้อมใช้ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ได้ไปอ่ะสบายเลยค่ะ ในส่วนของรอบ คันนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ สเกิร์ตนะคะ ก็ติด รอบคันมาให้แล้วนะคะอ่า เป็นไงบ้างคะสำหรับใครที่มองหารถใช้นะคะ แนะนำเลยค่ะ คันนี้เลยค่ะ รถของเรานะคะ คัดสรรเกรด เอ นะคะ คุณภาพค่ะ การันตีได้เลยค่ะว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำนะคะ จมน้ำนะคะ ไม่มีเลยค่ะ แล้วก็เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะ รถทุกคันสามารถเช็คประวัติรถได้นะคะ ค่ะ เราไปดูในส่วนด้านในกันค่ะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าข้างใน สวยขนาดไหน แนะนำนิดนึงเนาะสำหรับรถคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ขับสบายๆราคาประหยัดหน่อยนะคะเนาะหน้าฝนกันแล้วใครกำลังมองหารถเนาะ แนะนำเลยค่ะ ส่วนตัวพวงมาลัยก็จะออก เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะคะ ก็จะได้เป็น ตัวเครื่องเล่น เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ เสียบ ซี ดี นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะได้ Airbag นะคะ คนข้างแล้วก็คนขับนะคะค่ะส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ข้อดีของเบาะผ้าก็คือไม่เก็บความร้อนนะคะ เวลาเราจอดตากแดดนะคะภายในห้องโดยสารก็จะไม่ร้อนนะคะ สำหรับเกียร์นะคะ เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ หรือเกียร์ธรรมดานะคะ ค่ะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะ ว่าสวยขนาดไหนค่ะ มาค่ะไปดูกันค่ะมาค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ให้ดูเลยค่ะ เครื่องสวยๆนะคะ เดิมๆนะคะ ไม่มีเยิ้มนะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวคานนะคะ ก็ไม่มีการตัดต่อนะคะ คานเดิมๆจากโรงงานนะคะ ให้ดูเลยค่ะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ก็เดิมๆนะคะ น็อตทุกตัวยังไม่มีการขยับเลยนะคะ เนาะ ให้ดูให้ชมกันเลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ ค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะให้ชมกันแล้วนะคะ อ่าสำหรับ คุณลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมคนใดนะคะ สนใจอยากชมรถตัวจริงนะคะค่ะ มาดูได้ที่เพชรยนต์เลยนะคะ ที่ที่แจ้งไปเบื้องต้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้โดยตรงกับแพตตี้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้แพตตี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ